รับสูงสุดไปเลย 400 บาทนะคะ เพียงแค่เป็นตัวแทนร้านเราค่ะสำหรับคุณแม่ที่มีผู้ติดตาม 1,000 คนแล้วนะคะ ก็เพียงแค่กดเพิ่มตะกร้า แล้วก็ใส่ข้อมูลของคุณแม่เข้าไปนะคะ หลังจากที่คุณแม่ทำรีวิวของสินค้าร้านเราแล้วนะคะ คุณแม่ก็ไปใส่ข้อมูลอะไรตรงนี้ให้เรียบร้อย เพื่อที่ร้านจะสามารถติดต่อได้ค่ะ นี่ก็ใส่เอาไปเรียบร้อยแล้วติดต่อไลน์อีเมล WhatsApp นะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ตัวคุณแม่เลย แล้วก็มาตรงที่หน้านี่ค่ะ กลับเข้ามาตรงเครื่องมือจะมีตลาดสินค้าให้กดเข้าไปนะคะ ตรงนี้ก็จะมีหน้าตาตรงนี้ตรงแถบ ให้ค้นหาชื่อร้าน pumpnombaby ค่ะ ตรงนี้สำคัญเลยนะคะ จะให้ดูหน้าตาร้านด้วยนะปึ๊บเข้าไปก็จะเจอร้านเราแบบนี้ค่ะ ให้คุณแม่กดเข้าไปที่ร้านค้า แล้วก็ดูว่าเราได้ซื้อสินค้าตัวไหนนะคะ หรือว่าอยากจะขายตัวอื่นเพิ่มก็ได้นะคะ ก็มีเปอร์เซ็นต์ให้ทุกตัวค่ะสำหรับคุณแม่ที่ซื้อเครื่องปั๊มก็จะมีค่านายหน้าที่สูงสุดถึง 400 บาทเลยนะตรงนี้เราก็สร้างบัญชีของเราใส่ข้อมูลที่รับเงิน เพราะว่าถ้าเรารีวิวไปแล้วมีคนกดซื้อนะคะ เงินตรงนี้ก็จะเข้าไปที่บัญชีของคุณแม่เลยนะ ตรงนี้อย่าลืมนะคะ อย่าลืมซื้อสินค้ารีวิวแล้วก็เป็นนายหน้ารับเงินด้วยนะ